ค่ะ สวัสดีค่ะ ปัน pandapun doing ค่ะ คือปกติเนี่ย ปันก็เขียนบล็อกอยู่แล้วเนาะ เป็นของตัวเอง แล้วก็เล่นจีบันบ้าง เล่นซิต้าคาเฟ่ เล่น เล่นทุกอย่างที่มันเป็นเว็บบอร์ดนะ เด็กดีอะไรเงี้ย ก็ปกติก็เขียนกระทู้อยู่ในนั้นอยู่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามต่างๆเนาะ ก็เมื่อวานพอไปเดินซีคอนปุ๊บ เราเห็นในแฟนเพจของ Beauty Cottage ปุ๊บ เราก็เออรู้สึกสนใจว่าเออลองทำดีกว่า เพราะว่าก็เป็นแบรนด์ที่เราเคยใช้เนาะ ก็ เพราะว่าราคามันราคาค่อนข้างย่อมเยาแล้วก็เอื้อมถึงอย่างน้องๆนักศึกษาอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อได้ อ่ะทีนี้เมื่อวานก็เลยไปตามล่าหา เอ่อร้าน Beauty Cottage ที่สาขาซีคอนศรีนครินทร์นะ ปรากฏว่าคือเราเดินนานมาก เขาบอกว่าอยู่ชั้น G โซนโรบินสัน เราก็เดินแบบเดินวนเดินวนแบบหลายรอบมาก แล้วเราก็ไม่เจอ สุดท้ายเราก็เลยโทรหาเขา โทรหาเขาก็ยังหาไม่เจออีก ขนาดเขาบอกว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนก็ยังหาไม่เจอ ปรากฏว่าคือที่ซีคอนศรีนครินทร์เนี่ย ตัว Beauty Cottage เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งเป็นร้าน เอ่อ เป็นร้านใหญ่ๆนะ เขามีเป็น เอ่อ เคาน์เตอร์อยู่ในร้านของ เอ่อ Market Beauty อีกทีหนึ่งก็เลยเข้าไปได้มาในร้านนั้น ซึ่งของที่ร้านนั้นเนี่ยจะไม่เยอะเท่ากับ เอ่อ ช็อปใหญ่ๆนะ แต่ว่าก็มีของที่ฮิตๆเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนเลย ทีนี้เมื่อวานก็เลยไปซื้อของใหม่ๆมาลองเนาะ แล้วก็มีของที่เคยใช้แล้วก็ซื้อซ้ำกลับมาด้วย แล้วก็บวกกับมีของที่มีอยู่นะ ก็วันนี้ก็จะเอามา เอ่อ เอามา review ผลการใช้งานแล้วก็ใช้ให้ดูค่ะ สำหรับตัวแรกที่เมื่อวานไปสอยมาก็จะเป็นตัว ตัวนี้เลยค่ะ เป็น Beauty Cottage Pink Guava Advanced C Brightening Super Vitamin C Bright and Radiant ตัวนี้จะเป็น Facial Foam ค่ะ จะมีส่วนผสมจากฝรั่งสีชมพูค่ะ ที่จะมีวิตามินซีสูง แล้วก็มีอาบูติน ที่ช่วยบำรุงให้ผิวกระจ่างใสขึ้นค่ะ แล้วก็มีสารสกัดจาก Mushroom Extract ที่ช่วยให้รูขุมขนเรียบเนียน แล้วก็น้ำดอกกุหลาบที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหน้าค่ะ แล้วก็ โฟมล้างหน้าตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้าเนียนนุ่มและกระจ่างใสค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้ให้ดูด้วยค่ะ ซึ่งตัวแบรนด์ Beauty Cottage เนี่ย คือเขามีความ มีความเด่นในเรื่องของ เขาใช้สารสกัดหลักๆเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ คนที่แพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้ด้วยนะ เพราะว่าเขา no paraben แล้วก็ใครใครที่เอ่อสงสารน้องสัตว์อะไรเงี้ย ก็คือแบรนด์เนี้ยเขาอ่ะเขาไม่ทดสอบกับสัตว์นะ ตัวนี้เขาเขียนไว้เลยว่า no animal testing นะ ก็ใครที่รักสวยรักโลกก็จะเหมาะกับแบรนด์นี้นะ เนื้อผลิตภัณฑ์โฟมเขาเนี่ย ตัวนี้ส่วนประกอบหลักๆ ก็น่าจะเป็นวิตามินซีจากฝรั่งสีชมพูนะ ก็จะช่วยให้หน้าขาวใสเนาะ เพราะว่าปันเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเอ่อรอยสิวเล็กน้อยเนาะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง ซึ่งตัวนี้เขามีสารสกัดจากอ่าน้ำน้ำกุหลาบบริสุทธิ์ด้วย ก็จะช่วยเรื่องรูขุมขนด้วย เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันนิดนึง ก็จะเป็นสีลักษณะอย่างนี้นะ ก็เป็นเนื้อโฟมธรรมดาเลย ซึ่งพอเวลานวดวนไปที่ใบหน้าเนี่ย เราจะรู้สึกนุ่มๆนะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้แบบฟองเยอะมากอะไรอะไรขนาดนั้น คือเขาไม่ได้ใส่สารที่ทำให้เกิดฟองนะ ดูจากส่วนประกอบแล้ว ก็ปันก็ลองใช้แล้วนะ ก็รู้สึกว่าโอเค หลังการใช้งานเนี่ย หน้าไม่หน้าไม่แห้งตึงนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็กระจ่างใสขึ้นเลยนิดนึง แต่ว่าคือมันไม่ได้เรียกว่าขาวขึ้นนะ แต่ว่าคือกระจ่างใสขึ้นเท่านั้นนะ ก็ตัวนี้ก็มาในปริมาณทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัมนะ ในราคาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูบิลนิดนึง ตัวนี้อ่าหนึ่งร้อยกรัมเนี่ย ราคาสองร้อยเก้าสิบห้าบาท ก็ถือว่าไม่แพง คือก็หลอดใหญ่ แล้วก็ส่วนผสมก็อัดแน่นอยู่นะ ก็ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆเลย ผ่านไปนะ เดี๋ยวขอเช็ดมือก่อนก็เดี๋ยว เดี๋ยวปันจะมีสาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะ เจ้าตัวนี้นะ ว่าใช้ล้างหน้าแล้วเป็นยังไงนะ ก็ไปดูกันเลย ค่ะ เดี๋ยวก็จะมาใช้ตัวโฟมล้างหน้านะคะ ล้างให้ดูกันในตอนเช้า มาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันใกล้ๆก็จะมีฟองเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าไม่ได้มาก เหมือนเขาไม่ได้ใส่สารเร่งให้เกิดฟองนะคะ ตัวนี้ผลิตภัณฑ์จะทำจากธรรมชาติ เป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวขอไปล้างแป๊บนึงค่ะ ก็ที่บีบมาเมื่อกี้ก็ใช้ได้ทั้งหน้าเลยนะ รู้สึกว่ามันจะเยอะไปด้วย ค่ะ หลังจากที่ได้ไปล้างหน้าโชว์หน้าสดกันแล้วเนาะ ก็กลับมาสวยๆอย่างเดิม ก็อันนั้นคือแบบตื่นมาปุ๊บก็ล้างเลยนะ สภาพหน้าก็จะประมาณอย่างที่เห็นไปเนาะ ก็พอล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ย ปันก็จะเอ่อพอกหน้าด้วยโคลนสักนิดนึงนะ ซึ่งโคลนเนี่ยส่วนใหญ่ที่เคยใช้มาเนี่ยก็จะมีราคาสูงนิดนึง แล้วก็พอเก็บไว้นานเนี่ยเนื้อจะค่อนข้างแห้งเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือตัวที่เคยใช้แล้วแล้วก็ซื้อมาใช้ซ้ำนะ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็น Beauty Cottage Bamboo Charcoal and Volcano Mud Clay Natural Detox and Refining Facial Mask ชื่อยาวมาก ตัวนี้จะเป็นโคลนพอกหน้าที่ เอ่อช่วยในเรื่องของดูดซับสิ่งสกปรกเนาะ แล้วก็ เหมาะกับคนที่ผิวหน้ามัน แล้วก็มีรูขุมขน มีสิวอุดตัน สิวเสี้ยนอะไรเงี้ย ก็คือจะพอกตัวเนี้ยไว้ประมาณห้า ห้าถึงสิบนาที แต่ว่าปันเนี่ยจะพอก สิบถึงสิบห้า นาทีเลย เพราะว่าเป็นคนผิวหน้ามันมากเนาะ แล้วก็ล้างออก ทีนี้ส่วนผสมหลักๆของเขาเนี่ยก็จะมี มีพวก เอ่อ อะโลเวล่านะ มี มีแตงกวา มีน้ำผึ้ง มีโยเกิร์ต แล้วก็จะมี bamboo charcoal นะ ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยดูดซับสิ่งสกปรก แล้วก็พวกสารตกค้างออก พร้อมทั้งจะผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพออกด้วย คือตัวนี้ใช้แล้วคือรู้สึกชอบเลยนะ เนื้อ เนื้อ อันนี้คือใช้ เคยใช้แล้วนะ อันนี้ซื้อมาใหม่ ก็ คือเนื้อ ของโคลนเขาเนี่ยจะเป็นสีแบบนี้ นะ คือแบบพอทาไปแล้วมันเนื้อมันเนื้อมันดีอ่ะ เนื้อมันเนียน แล้วมันก็ไม่ได้เหม็นโคลนอะไรมากมายด้วยนะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเลย คือก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติอีกแล้ว แล้วก็ไม่ทดสอบกับสัตว์ แล้วก็เป็น product จาก สารสกัดจากธรรมชาติเหมือนเดิมเลย ตัวนี้เขาจะเด่นในเรื่องของมีโคเอนไซม์ คิว เท็น ด้วย แล้วก็มีวิตามินซี วิตามิน อี นะ ก็จะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ ชะลอการเสื่อมจากอายุด้วยนะ อันนี้จากที่เรียนเลยนะเนี่ย โคเอนไซม์ คิว เท็น อะไรต่างๆนะ ซึ่งตัวนี้ปัน ปันจะใช้อาทิตย์ละประมาณ สามครั้งนะ ก็ใช้แล้วก็คือพอหลังจากที่เราล้างหน้าแล้วเนี่ยก็ใช้เจ้าตัวนี้นะ พอกไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ล้างออก ซึ่งคือตอนล้างอ่ะ มัน สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยมันไม่ได้แห้งกลางแบบแห้งแล้วลอกออกมาเป็นแบบแผ่นๆอ่ะ ปันคิดว่าไอการที่มันแห้งๆแข็งๆอย่างนั้นอ่ะอาจจะทำให้ผิวหน้าของเราแบบเหมือน เหมือนมันทำให้หน้าเราอาจจะเป็นริ้วรอยได้ เพราะว่ามันแข็งเกาะกับหน้าเราเนี้ยเวลาพูดมันก็แห้งแตกแคะแคะออกมานะ ก็ตัวเนี้ยเนื้อดีนะ เนื้อเนียนเลย แล้วก็ตัวเนี้ยราคาถูกด้วย ก็คือ มันราคาแค่ สองร้อยสามสิบห้า บาทอะแล้วมาในหนึ่งร้อยกรัมกระปุกก็ดีด้วย เนี่ยสวยงามนะแพคเกจจิ้งก็เดี๋ยวจะไปสาธิตวิธีการใช้งานกันเนาะ ตัดภาพไปเลย ก็เดี๋ยวจะพอกทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ตัวโคลนก็จะดูดซับสิ่งสกปรกแล้วก็ความมันส่วนเกินบนใบใบหน้า แล้วก็ทำให้รูขุมขนกระชับด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวพอครบเวลาแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ค่ะ ก็หลังจากพอกไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วนะ ปันก็จะล้างออกด้วยน้ำสะอาดเนาะ อืม ก็รู้สึกหน้ามันคลีนดีนะ ก็สดชื่นดีค่ะ หลังจากที่ไปพอกหน้ากันมาด้วยโคลนแล้วเนาะก็จะรู้สึกได้เลยว่าความมันบนใบหน้ามันลดลง แล้วก็รูขุมขนเนี่ยแลดูกระชับขึ้น แล้วมันมองเข้าไปที่ผิวหน้าเราตรงนี้ตรงที่มันรูขุมขนกว้างนิดนึงเนี่ยจะรู้สึกว่าเออมันดูดซับสิ่งสกปรกออกไป คืออย่างเราเนี่ยแต่งหน้าทุกวันเนาะก็ต้องมีการดีท็อกมันบ้างนิดนึงเนาะใช้เขาทุกวันก็ต้องดูแลเขานิดนึง ซึ่งตัวเมื่อกี้คือแบบสองร้อยสามสิบห้าบาทอะแต่ว่ามันมันถือว่าทำได้ดีมากๆเลยเนาะก็ควรค่าแก่การลงทุนเนาะซึ่งไอของที่เอามาวันนี้ก็คือคัดมาแล้วว่ามันมันมันโอเคมันดีจริงๆนะก็ถึงเอามาพูดกันเนาะก็หลังจากที่เราล้างหน้าพอกหน้ากันไปเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้จะเห็นได้เลยจากในคลิปคือแบบพอกมาหน้าเหมือนอวตารเลยอะไอตัวเขียวๆไอตัวสีน้ำเงินน้ำเงินไม่ไม่รู้ว่าใช่อวตารหรือเปล่านะไอตัวที่มันเป็นตัวสีน้ำเงินที่มันเป็นผู้ชายที่หน้าเป็นสีฟ้าเนาะก็ ทำความสะอาดหน้ากันไปเรียบร้อยแล้วก็จะต้องมีการแต่งหน้ากันนิดนึงเนาะก็ ตัวที่แนะนำเลยแบบแนะนำมากๆคือตัวนี้ติดทนมากทา ทาวันจันทร์เนี่ยติดทนถึงวันศุกร์ติดทนถึงวันอาทิตย์เลยอะเออไม่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรล้างออกด้วยนะแต่ว่าคือคิดว่าถ้าใช้ eye eye remover เฉพาะจุดเนี่ยไม่ได้คิดว่าหรอกใช้ eye remover ที่เป็น oil เนี่ยล้างออกแน่นอนนะตัวนี้ก็คือติดทนมากทาเช้าติดทนยันเย็นเลยตัวนี้ก็คือ Beauty Cottage Sweet Lolita Cream Eyeshadow นะสีที่ปันมีเนี่ยเป็นสีเบอร์สามก็คือสี Montpellier นะตัวนี้ขนาด ห้า กรัมราคาสองร้อยห้าสิบห้าบาทปันซื้อตอนโปรอ่ะเขาจะชอบมีโปรลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยอยากให้ไปติดตามที่แฟนเพจของ Beauty Cottage Thailand เนาะก็ search Beauty Cottage เลยก็จะเจอนะก็ในแฟนเพจเขาเนี่ยจะบอกบ่อยๆว่าอะไรลดที่ไหนเมื่อไหร่เนี้ยให้ตามไปเพราะว่าตอนที่เขาลดอะลดเยอะจริงๆนะก็อยากให้ไปติดตามดูกันเนาะตัวเนี้ยคือแบบ มันมันสวยอะ มันสวยกว่าแบรนด์ดังๆอีกอะขนาดแบรนด์ดังๆเขายังไม่ใส่กล่องเลยอะเขาก็มีแค่ pot ธรรมดามาแต่ว่าตัวเนี้ยคือมีกล่องมาสวยงามเนาะ เป็นกล่องลักษณะแบบนี้สวยเลย ก็เปิดมาด้านใน โอ้ย เปิดมาด้านในก็จะมี อายแชโดว์อยู่เป็น pot แบบนี้ นี่นะห้ากรัม ได้เยอะอยู่อ่ะ อันนี้ก็ใช้ยัน โอ๊ย ใช้ใช้ไปเถอะนะ ก็ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแบบใช้มาจริงๆอ่ะ มันเยินเลยอ่ะ แบบคุณเลยนะ แล้วก็คือเมื่อกี้ตอนสวอตสีกล้องมันไม่ได้อัดนะ ก็เลยมาแล้วสวอตมาแล้ว ไม่รู้ว่ามันโฟกัสหรือเปล่า โฟกัสไหมเอ่ย จะเห็นว่าสีชัดนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันแบบติดทนมากๆนะ ตัวนี้ติดทนมากๆเลย เดี๋ยวปันจะไปทดสอบการกันน้ำให้ดูกันเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าโดนน้ำโดน cleanser แล้วเนี่ย มันจะทนได้จริงอย่างที่ปันพูดหรือเปล่า ก็ไปดูกันนะ บาย ค่ะก็สำหรับวันนี้นะก็ลองใช้ไปทั้งหมดเนี่ยสามตัว อันนี้คือลองใช้จริงแล้วก็มาใช้ให้ดูกันด้วยเนาะก็สำหรับแบรนด์ Beauty Cottage เนี่ยก็ใครที่สนใจเนี่ยก็อยากให้ไปลองดูผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยสารเนี่ยสกัดจากธรรมชาตินะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแล้วมันก็จะช่วยมันจะปลอดภัยต่อผิวนะแล้วก็จะเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายด้วยเพราะว่าผลิตภัณฑ์เขาทุกตัวเนี่ย no paraben หมดเลยก็จะมีเขียนไว้เลยว่ามันมัน no paraben นะ ตรงแถวเนี้ย เนาะแล้วก็ไม่ทดสอบกับสัตว์ด้วยคือแบบเราสงสารน้องสัตว์อะคือต่อให้ ต่อให้เขา ใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ยแล้วเขาไม่ตายอะสุดท้ายเราก็ต้องฆ่าทิ้งอยู่ดีนะคือทุกตัวที่นำมาทดสอบเนี่ยเราต้องฆ่าทิ้งก็เลยมีความรู้สึกว่าเออพอเขาไม่ทดสอบกับสัตว์เนี่ยมันดูแบบ เราสวยแบบไม่ต้องเบียดเบียนใครโอเคนะ แล้วคือสามตัวเนี้ยคือ ถ้าใครอยากลองเนี่ยซื้อได้เลยนะคือปันใช้แล้วหน้าไม่พังหน้าโอเคนะแล้วก็ ดีมากๆคือราคาถูกอะสามตัวเนี้ยยังไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเลยเนาะก็อยากให้ไปลองเดินดูกันเพราะว่าพี่ บี เอ ก็ค่อนข้างใจดีอย่างเมื่อวานเนี้ยไปเลือกแล้วก็แบบเลือกเข้าเลือกออกเลือกเข้าเลือกออกพี่คะไม่เอาอันนี้พี่คะเอาอันนี้ดีกว่าหนูอยากลองอันนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ บี เอ เขาใจดีอะคือเราเราดื้อกับเขา <laughs> คือเราเราแบบพี่ไม่เอาค่ะหนูอยากลองอันนี้เขาก็เขาก็โอเคเขาก็แบบเออเขาก็แนะนำสิ่งที่ดีให้กับเราอย่างเขาเห็นว่าปันแบบมีรอยสิวเล็กน้อยอย่างเงี้ยเขาก็พยายามจะ เลือกให้เลือกลายที่มันช่วยในเรื่องของลดรอยสิวนะแต่ว่าส่วนตัวแล้วอ่ะปันคือมันอยากลองอันเนี้ยคือมันเป็นแบบ ฝรั่งสีชมพูอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากลองแล้วก็ตัวเนี้ยเราใช้ซ้ำแล้วเราก็เออต้องไปซื้อนะแล้วก็ตัวนี้คือ มีอยู่แล้วมันยังไม่หมดก็ใช้ได้นานจริงๆ คือแบบใช้จนเยินแล้วเนาะ ก็อยากให้ลองไปเดินดูกันนะสำหรับ เอ่อร้าน Beauty Cottage เนี่ยพี่ๆใจดีทุกคนเลย แล้วก็เอ่อหาซื้อง่ายนะ มีสาขาทั่วไปเลย เดี๋ยวยังไงจะลิงก์แฟนเพจของ Beauty Cottage เนี่ยไว้ด้านล่างให้ แล้วก็ยังไงอยากให้ลองเข้าไปกดติดตามดูมีโปรโมชั่นดีๆให้ติดตามมากมายเนาะก็วันนี้ก็เอาผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำกันเนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ